อ่ะทำงานบ้างนะคะ เดี๋ยวข้างบ้านสงสัยนะคะ รีวิวแต่ที่เที่ยวนะคะ อันนี้เป็น ฮุนเจอร์ เขาเขียนมาที่ บิลส่งของว่าลิงกินบอลนะ ก็เลยสงสัยอะลองเปิดดูซิไหน ลิงกินบอลเป็นยังไงนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ อ่ะ เปิดกล่องออกมานะ มีบอล สามลูกนะคะ ส้ม ชมพูแล้วก็ฟ้าสามลูกนะเขย่าเขย่าด้านในบอลมันจะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ แล้วก็นี่เจ้าลิงกินบอลค่ะ เปิดออกมาก็จะมีปากกว้างๆแบบนี้เลย เอาพวกฐานนะมาต่อกัน นะคะ ง่ายมากอ่ะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองต่อสลับกันได้หมดเลยนะคะ สีอะไรก็ได้นะอ่ะต่อเข้าไปแล้วก็ ลิงน้อยอ้าปากกว้างๆอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ เอาลูกบอลมา ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปอึ๊บ แล้วลูกบอลมันก็จะกลิ้งกลิ้งกลิ้งลงไปตามชั้นแบบนี้นะทุกคน รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วมันก็จะไปโผล่ตามช่องเห็นไหมช่องด้านล่างมันจะมีเบอร์1 2 3นะคะ เวลาเล่นกับน้องก็คือให้น้องเนี่ยใส่บอลเข้าไป แล้วก็ไปโผล่ช่องไหนนะคะ ก็ลองถามน้องดูตัวนี้เนี่ยฝึกสมาธิฝึกความสัมพันธ์ของมือกับตา แล้วก็ฝึกตัวเลข ให้น้องไปด้วยเลย ฝึกสีก็ได้ เรียกว่าครบจบเลยนะคะ ลิงกินบอลจ้า ฝากด้วยนะทุกคน